ส่วนอีกหนึ่งสมาคมกีฬาค่ะบิลเลียดทีมชาติไทยก็มั่นใจนะคะว่าถ้าหากเราเอาชนะคู่ปรับอย่างสิงคโปร์ได้มีโอกาสคว้าเหรียญทองกีฬาซีเกมส์ค่ะ มาดูความคืบหน้าของทีมบิลเลียดไทยชุดซีเกมส์นะคะซึ่งประเภททีมได้มีการจับสลากแบ่งสายกันครบทุกชนิดแล้วค่ะส่วนของกีฬาคิวสปอร์ตมีชิง สิบ เหรียญทอง สนุกเกอร์ สิบห้า แดงชายหญิง สี่ เหรียญทอง สนุกเกอร์ หก แดงชายหญิง สี่ เหรียญทอง และบิลเลียดอีก สอง เหรียญทองนะคะ แข่งขันกันที่จังหวัดชลบุรี ผลการจับสลากค่ะ บิลเลียดทีมชายมี สี่ ชาติ แข่งขันรอบรองชนะเลิศ แล้วก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเลยนะคะ ไทยเราเจอกับสิงคโปร์และเมียนมาเจอกับอินโดนีเซีย ส่วนสนุกเกอร์ สิบห้า แดงทีมชาย โชคดีค่ะ ไทยเราได้บายไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศนะคะ สนุกเกอร์ หก แดงทีมชายรอบแรกไทยพบกับอินโดนีเซีย ส่วนสนุกเกอร์ สิบห้า แดงทีมหญิงรอบแรกทีมชาติไทยพบมาเลเซีย สนุกเกอร์ หก แดงทีมหญิงรอบแรกไทยดวลกับสปป.ลาวค่ะ ทางด้านคุณประพฤติชัยธนสกุลนักสอยคิวจอมเก่าของไทยเราก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเกมที่ยากแน่นอนค่ะในการแข่งขันซีเกมคราวนี้ แต่หากว่าเราชนะสิงคโปร์ได้ นัดต่อไปก็ต้องเจอกับเมียนมาอีกยากเหมือนกันยากพอๆกันเลย แต่สภาพทีมนักกีฬาทุกคนก็ฝึกซ้อมมาค่อนข้างดีค่ะ แทงไม้เดียวเกมผนวกกับโอกาสเจ้าภาพด้วยที่จะคว้าเหรียญทอง ใช้คำว่าตอนนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลุ้นเหรียญทองค่ะ
ก็หนักนะครับเพราะว่าสิงคโปร์เขาแชมป์โลก แล้วก็คราวที่แล้วผมก็แพ้เขาไปสามสองนำสองศูนย์มาแพ้สามสอง เจอสิงคโปร์มันเป็นอะไรที่ที่หนักพอสมควรสำหรับผมนะ แต่ถ้าเจอพม่าเนี่ยผมก็ ไม่เท่าไหร่ผมว่าไม่เท่าไหร่ ก็คิดว่าคราวนี้ก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ ผลมันจะออกมายังไงเราก็เต็มที่นะเพราะว่ารอบรองเราก็ได้เหรียญทองแดง แล้วก็ ถ้าชนะสิงคโปร์ได้แล้วก็เข้าชิงกับพม่า คิดว่านะครับ
ชอบความชิลในการให้สัมภาษณ์ของคุณประพฤติหรือรมสุรินทร์นะฮะ
อืมนี่แหละนี่เป็นสไตล์ของทีมบิลเลียดของทีมสนุกเกอร์ของไทยเราค่ะ
เหมือนแกตีสนุกเล่นอยู่กับเพื่อนแล้วก็เอามานั่งคุยกับนักข่าวสักหน่อยแล้วไปเล่นต่อ
อ่าเหมือนพี่ เหมือนพี่ๆแถวบ้านใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่โอ้ชิลมากเลย
อ่าสำหรับรายชื่อของนักกีฬาบิลเลียดของไทยเราค่ะมีสามคนค่ะ ก็เมื่อสักครู่เลยพี่ประพฤติชัยธนสกุลหรือว่ารมสุรินทร์พี่ทวัฒน์สุดจิตธุรการหรือวัดหาดใหญ่ และพี่ยุทธภพภาคพจน์หรือนุกจันทร์นะคะ รอบรองชนะเลิศค่ะรอเชียร์ค่ะ ทีมไทยเจองานหนักเลยเจอกับสิงคโปร์นี่แหละ เพราะว่าพวกเขามีจอมเก๋าอย่างปีเตอร์กิลคริสเจ้าของเหรียญทองซีเกมคราวที่แล้ว และอีกคู่หนึ่งเมียนมาเจอกับอินโดนีเซีย ก็ถือว่าเป็นชาติที่อ่อนที่สุดในจำนวนสี่ทีมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผ่านสิงคโปร์ไปได้เนี่ยเป็นงานง่ายเลยค่ะ